ก็สวัสดีค่ะในครั้งนี้ที่เรามาจัดกิจกรรมนักเล่าเรื่องนักสื่อความหมายนะคะให้กับกลุ่มเเป็นกลุ่มผู้ประกอบการในพื้นที่ค่ะ เนื่องจากว่ากลุ่มนี้ก็คือกลุ่มของคนที่ขับวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับรถสองแถวทาไมเราเลือกกลุ่มนี้เป็นนักเล่าเรื่องนักสื่อความหมายเพราะกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ได้สัมผัสแล้วก็ได้พบปะพูดคุยกับนักท่องเที่ยวโดยตรงนะคะดังนั้นเนี่ยในการจัดกิจกรรมวันนี้ค่ะเราก็จะให้เขาเนี่ยเริ่มต้นในการหนึ่งวิเคราะห์ดูค่ะว่านักท่องเที่ยวที่เขามาเนี่ยเขาเนี่ยอยากรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอไอเวงอย่างไรบ้าง ทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน24ยาลานะครับก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามาร่วมกับโครงการกับทางรัชพัฒยาลานะก็เข้ามาช่วยเสริมในส่วนของการบำรุงรักษานะครับรถจักรยานยนต์และก็รถยนต์ให้กับของผู้ประกอบการนะครับที่ทะเลหมอกอายเวงแห่งนี้นะครับก็คือถ่วยนะครับก็คือเป็นการให้ความรู้นะครับการเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงนะครับว่าในของบริการที่เจ้าของรถ ไม่ว่าจะเป็นรถยายนยนต์หรือรถยนต์นะครับท,ที่เจ้าของรถเขาสามารถทําเองได้ก็อย่างน้อยนะครับว่าคือหนึ่งเป็นการยืดอายุการใช้งานนะครับของตัวรถนะครับแล้วก็การปล่อยไอเสียนะครับอาจจะช่วยได้บ้างนะครับอาจจะน้อยลงก็คืออย่างน้อยก็คือแน่นอนแหะครับว่าในเมื่อเจ้าของรถนะครับสามารถที่จะดูแลรักษารถได้นะครับ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลอัยเวงมีหน้าที่ดูแลความสะอาดของแหล่งท่องเที่ยวทุกที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสกายวอล์กน้ำตกและแหล่งอื่นอนอบอตอก็ต้องทำหน้าที่ในส่วนของสกายวอล์กนี้อบอตอจัดเก็บขยะอาทิตย์ละสองครั้งนะครับอาทิตย์ละสองครั้งนะครับ เพื่อให้แหล่งท่องเที่ยวของสกายวอล์กนี้สะอาดได้รองรับนักท่องเที่ยวนะครับให้เป็นหน้าเป็นตาของตำบลอัยเวงและก็ของชาวจังหวัดยาลาครับโดยกิจกรรมนะครับหรือว่างานนะครับของสถาบันพัฒนาผิมืองยี่สิยะลานะครับเราเราก็มีกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้อยู่แล้วครับว่า อย่างในกลุ่มของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับเราก็มาช่วยในส่วนของในส่วนของผู้ที่ว่าประกอบอาชีพด้านนี้นะครับยกตัวอย่างอย่างอย่างในของนวดแผนไทยนะครับหรือว่าเกีย่ยวกับด้านภาษานะครับหรือว่าอาจจะเป็นอาชีพอะไรก็ได้ครับคือคือที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมตรงนี้ฮะนั้นโดยทางสถาบันพัฒนาฝีมืองานเราเราก็มีความยินดีนะครับที่ว่าได้มีโอกาสได้เข้าไปช่วยฝึกอาชีพนะครับหรือว่า เข้าไปเสริมความรู้ตรงนี้นะครับก็คือคือในส่วนนี้แตสาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน24ยลิาลาเราเราก็มีโครงการกิจกรรมนี้ทำอยู่ทุกปีครับ วันนี้เรามีกิจกรรมในการฝึกอบรมให้กับพี่วินมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับแล้วก็พนักงานขับรถรับส่งผู้ที่มาท่องเที่ยวบนพื้นที่สกายวอล์กนะฮะวัตถุประสงค์หลักๆในการฝึกอบรมวันนี้นะเราต้องการให้พี่วินมอเตอร์ไซค์ของเรานะแล้วก็พนักงานขับรถที่จะพานักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวบนพื้นที่สกายวอล์กมีความรู้มีความสามารถ ในการซ่อมบำรุงรักษารถในเบื้องต้นเพื่อที่จะให้มีความปลอดภัยนะให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็พี่วินของเราจะได้มีความรู้พื้นฐานในการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เพื่อที่จะให้ควันที่ส่งผลกระทบต่อ,อมลภาวะในพื้นที่ของการท่องเที่ยวของเราเนี่ยเป็นควันที่บริสุทธิ์นะมีการจูนเครื่องที่ไม่มีควันดำนะอันนี้ส่งผล ไปให้ทุกคนที่ที่มาเที่ยวที่นี่ก็ได้รับอากาศบริสุทธิ์ไปด้วยนะครับอันนี้เราก็จะมาจัดฝึกทั้งหมดะระยะเวลา18ชั่วโมง3วันโดยที่นำทีมวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถมีประสบประการค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวละนะอาจารย์ของเราในวันนี้นะครับเช่นเดียวกันผมก็หวังว่าทุกคนคงจะมาท่องเที่ยวในพื้นที่ เบตงมากๆยิ่งขึ้นนะฮะก็อยากจะให้กลุ่มที่เราฝึกในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่วินมอไซค์แล้วก็พี่ที่ขับรถรับจ้างนะพา,ากลุ่มคนเข้ามาเที่ยวในพื้นที่สกายวอล์กได้จัดตั้งกลุ่มนะเพื่อสามารถซ่อมรถยนต์หรือรถซ่อมรถจักรยานยนต์พื้นฐานได้ในพื้นที่ของตัวเองได้ครับ ก็ตรงนี้จะมีรถใบการเป็นของอุตสาหกิจจชุมชนจะมีรถสองแถวมี20คันขาขึ้น30บาทขาลง20แล้วก็วินตุไซนี้จะเป็นของอุตสาหกิจชุมชนกันแล้วก็จะมีขาขึ้น30ขคาลง20ขอขอบคุณทางราชพัฒนาของพัฒนาพิมพมือแรองงานและก็ของราชพัฒนาด้วยที่มองเห็นตรงนี้แล้วก็ได้อบรมให้กับ ที่ขับขี่รถสองแถวกับวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถมลพิษครับผมสมัครนักท่องเที่ยวตรงนี้ถ้าคนจะเยอะช่วงสุขสาวทิตศแล้วก็วันหยุดคาตะเลอรเท่าสุขสาวทิน์นี้นักท่องเที่ยวจะอยู่หลักพันจะอยู่หลักพันเลยครับผมถ้าวันปกติถ้าจะถึงถ้าจะถึงสูงนี่จะอยู่สี่ห้าร้อยหกร้อยทางปานนาก,การทะเลหมอกอเวงมีแหล่งท่องเที่ยว ที่ที่ดังของอเภอเบตงก็สกายวอล์กแล้วก็สกายวอล์กนี่จะมีจุดที่เที่ยวอาคารสกายวอล์กแล้วก็หอคอยเก่าที่ขึ้นมาจากนี้แล้วก็ระ,ะ,ะเบียงระเบียงจุดที่สองข้างล่างถ้าเราลงไปก็สามัรแวะได้อะไรได้ครับผม